สวัสดีครับ พ้อกันตอนประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ กะสำหรับคลิปนี้กะสิมาเว้าถึงแม่ก้อนเงินที่คลิปก่อนหน้าหรือว่าหลายๆ คลิปนะครับ ผมก็ได้เว้าไปแล้ว เกี่ยวกับปัญหาการผสมติดยากของแม่ก้อนเงิน ผสมไปห้าเทื่อแล้วครับ มื้อหว่างค่ำนี่ก็เป็นเทื่อที่ 6 นะครับ ผสมไปห้าเทื่อ ผสมเทียมไปสองเทื่อ ผสมจริง ผสมโตไปสามเทื่อนะครับ แต่ก็บ่ติด ก็เลยมื้อนี้ก็ผสมเทียมไปนะครับ ก็คิดว่าอาจสิมีลุ้นนะครับ เพราะว่าจับสัดกะจักสิแม่นบ่แม่น แต่ว่าก็ยืดระยะเวลาออกไปนะครับ ยืดระยะเวลาออกจากเวลาปกติ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมเคยผสมมาหลายๆ เทื่อก็คืออาจสิบ่ตรงกับช่วงเวลาที่ไข่ตกนะครับ หรือว่าเราอาจสิผสมเร็วไป ไข่ตกช้าจั่งซี้นะครับ หรือว่าอาการที่เป็นสัดยาวในควายนี่ส่วนมาก หรือว่าหลายๆ โตนะครับ หลายๆ เคสที่เป็นเคสที่ผสมติดยาก ผมก็ได้คุยกับหมอที่มาผสมให้นะครับ ก็นอกจากสิมีปัญหาเรื่องซีสต์ เรื่อง CL ค้างนะครับ ก็มีอาการเป็นสัดยาวนี่แหละครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้การผสม บ่ว่าสิผสมโตหรือว่าผสมเทียมนะครับ เฮ็ดให้บ่ติดนะครับ เพราะว่าถ้ากรณีที่เป็นสัดยาวนี่ ถ้าเราผสมเทียมในระยะเวลาที่แบบปกติจั่งซี้นะครับ มันก็อาจสิบ่ติด เนื่องจากว่าการตกไข่มันช้า แล้วเฮ็ดให้น้ำเชื้อมันตายก่อนจั่งซี้นะ แล้วก็ผสมโต ผสมโตนี่ปกติมันก็สิผสมไวอยู่แล้วแม่นบ่ครับ ผสมไวกว่าผสมเทียมอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็ผสมก่อนไข่สิตกนะครับ ถึงแม้ว่าน้ำเชื้อมันสิอยู่ได้โดนกว่าการผสมเทียมนะครับ เพราะว่าปริมาณน้ำเชื้อมันหลาย การผสมโต แต่ว่าก็บ่โดนพอ อยู่บ่โดนพอที่จะไปปฏิสนธิกับไข่ได้นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ควายผสมบ่ติดนะครับ ที่ผมเดาๆ ไว้ก็คือเคสนี้แหละ เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าโดยปกติของก้อนเงินนะครับ เมือกนี่ อาการเป็นสัดของก้อนเงินนี่ เมือกนี่สิใสนะครับ สิบ่ขุ่นบ่หยังปานใดนะครับ ยิ่งเป็นรอบนี้นะครับ รอบนี้เมือกสิใสแฮง ใสเลยล่ะครับ รอบนี้อาจสิบ่เห็นปานใด เพราะว่ามันมืดเนาะ แต่สิใส นะครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งที่ผมโพสต์เป็นรูปนะครับ ในช่องนี่ล่ะ ก็สิเห็นนะครับว่าเมือกใสดีนะครับ เมือกใสดีแล้วทีนี้ ก็ได้ยืดระยะเวลาออกไป ออกระยะเวลาการผสมออกนะครับ คือปกตินะครับ ถ้าปกตินี่ผมจะ ถ้าผสมโตเนาะ ถ้ากรณีที่สมมุติว่าผมเห็นเมือกมื้อแรกนะครับ ก็คือช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นช่วงเที่ยงๆ ไปหาบ่ายนะครับ ผมก็สิใช้วิธีการผสมโตนะครับ ที่เคยเฮ็ดมา สามโตที่ผ่านมานี่ครับ ที่เคยเฮ็ดมาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ผ่าน แล้วก็ผสมติดนะครับ ยกเว้นก้อนเงินที่ผสมบ่ติดนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดจากแม่ก้อนเงินนี่เป็นสัดยาว ผมก็เลย ก็คือเคสนี้ ก้อนเงินนี่มีเมือก ผมเห็นเมือกตั้งแต่วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 เดือน 2 นะครับ แต่เห็นตอนเช้า แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ เมือกน่าจะไหลตั้งแต่คืนวันที่ ตอนกลางคืนแล้วนะครับ ประมาณวันที่ 5 ช่วงกลางคืนแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เบิ่งนะมื้อนั้น ผมปกติอะผมจะเบิ่ง แต่ว่ามื้อนั้นผมบ่เห็นนะครับ ผมบ่ได้เบิ่ง มันก็เลยบ่เห็น แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะ เมือกน่าจะไหลตั้งแต่คืนวันที่ 5 แล้วนะครับ ก็ตีไปเป็นวันที่ 6 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 8 แล้ว วันที่ 8 เห็นเมือกวันที่ 6 ยามเช้านะครับ ก็มาผสมวันที่ 8 ตอนประมาณ 6 โมงแลงนะครับ 6 โมงแลง ก็ลองเบิ่งครับว่าสิติดบ่นะครับ ถ้าบ่ติดรอบหน้าก็อาจจะขยับออกไปอีกนะครับ ขยับออกไปอีกหรือว่าจั่งใด เพราะว่าก็ต้องคุยกับหมออีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าให้หมอตรวจแล้วนะครับ ตรวจระบบสืบพันธุ์ก็ ซีสต์หรือว่าพวก CL ค้างนะครับ บ่มีนะครับ มดลูกปกติดี แล้วก็ไข่นี่พร้อมที่จะผสม ผมก็เลยผสมไปมื้อนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งว่าสิติดบ่ มันก็มีปัจจัยหลายอย่างอยู่นั่นล่ะนะครับ เพราะว่าเรื่องน้ำเชื้อนำแหน่ เรื่องการผสมนำแหน่ แต่สอดปืนเข้าไปก็โอกาสติดก็ 50 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะครับเนาะ บ่ต้องคิดอิหยังมาก เฮาก็เชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่นในฝีมือหมอนำส่วนหนึ่งนะครับเนาะ เฮาก็ต้องไว้ใจเพิ่นนำนะครับ ถ้าบ่ติดจั่งใด เดี๋ยวเฮาก็จะค่อยแก้ไขไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าคือหมออยู่นี่เพิ่นผสมให้สามเทื่อนะครับเนาะ ที่ตกลงกันไว้ก็คือ ถ้าบ่ติดเพิ่นก็สิมาผสมให้สามเทื่อ ภายในสามเทื่อนี่ ก็คิดว่าน่าจะติดอยู่นะครับ ถ้าบ่ติดก็ถือว่า มีปัญหาอีหลีแหละครับ <laughs> อาจสิว่าบอกได้ว่าเบิดปัญญาแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าผสมหลายเทื่อแฮงนะครับเนาะ สำหรับแม่ก้อนเงินนี่ แต่ก็จั่งใดผมก็ ยังคิดเสียดายอยู่นะครับ เสียดายเพราะว่าแม่ก้อนเงินนี่เพิ่นให้ลูกดีนะครับ ให้ลูกงาม นะครับ ให้ลูกงามดีอยู่ ใช้ได้ ก็คือผมก็อยากเห็นลูกเพิ่น อีกจักโตหนึ่งสองโต ถ้าเรารู้สาเหตุแล้วนะครับ นี่ ก้อนทองนะครับ ก้อนทองเป็นลูกของก้อนเงิน ท้องก็อีกสิคลอดแล้วนะครับ 9 เดือนละ ก็เดี๋ยวจั่งใดก็ท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งล่ะครับ ผมก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับก้อนเงินนี่แหละนะครับ ที่โพสต์ลงมื้อนี้ล่ะ ตอนเช้าๆก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับ ที่แนะนำมานะครับ บางคนเพิ่นก็บอกว่าอาจสิเป็นไข่ค้าง ไข่ค้างผมก็เข้าใจในความหมายของผมก็คือ CL ค้างนะครับเนาะ แต่ว่า CL ค้างมันสิบ่เป็นสัดนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่ามันสิเป็นสัดปกติแต่ไข่บ่ตก ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับ แต่ก็ขอบคุณนะครับ ที่แนะนำกันเข้ามานะครับ ว่า บางคนมันก็บอกว่าให้ผสมโต ผสมโตผมก็เฮ็ดแล้วล่ะนะครับ ฝากพ่อพันธุ์ไว้ก็ฝากนะครับ ฝากไว้กับพ่อพันธุ์ 3 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อก็ฝากคือกันครับ ก็ฝากแต่ว่า ก็ยังบ่ทันติด เพราะว่า มันหลายสาเหตุเนาะครับเนาะ ถ้ากรณีที่ ฝากพ่อพันธุ์ไว้นี่ครับ ที่ผมเดาเนาะ ก็คือ ควายนี่ ผสมแบบบ่ได้บังคับนะครับ ผสมแบบธรรมชาติเลย ก็คือบางเทื่อแม่ก้อนเงินนี่เพิ่นอาจจะยอมเนาะ ยอมให้ตัวเถิกขึ้น ตัวเถิกขึ้นก็จริงอยู่ แต่ว่าไข่มันตกช้าจั่งซี้ครับ อาจสิยอมมื้อนี้ แต่ว่าไข่ไปตกอีก 2 มื้อจั่งซี้นะครับ ปกติน้ำเชื้อมันสิได้อยู่ได้ประมาณเต็มที่ก็ผมคิดว่าประมาณ มื้อหนึ่ง 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ไข่มันไปตก หลังจากชั่วโมงที่ 24 ไปแล้วจั่งซี้นะครับ น้ำเชื้อมันก็มีโอกาสที่จะตาย มันก็เลยเฮ็ดให้ มันผสมบ่ติดนะครับ ก็จะเป็นไปได้คือกันนะครับ ถ้าบังคับ ถ้าสมมุติว่าเราสิผสมโต ถ้าสิลองบังคับเบิ่ง ตัวนี้ผมก็บ่เคยลองนะครับ บ่เคยลองคือกัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าบังคับเอาตัวแม่เข้าซองนี่ก็บ่รู้ว่าตัวเถิกมันสิขึ้นบ่ให้บ่นะครับ เพราะว่าตามธรรมชาติเพิ่นแล้วนี่ ถ้าปกตินะครับ ถ้าบังคับบางโตมันก็สิบ่ขึ้นคือกัน ก็แล้วแต่พ่อพันธุ์นะครับ ก็บ่ทันได้ลอง เดี๋ยว ถ้าได้ลองจั่งใดก็สิ <laughs> อัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งก็สิพู้นล่ะครับ หลังจากที่ คลอดไปแล้วล่ะ นี่ครับ อีก 3 ตัวที่รอคลอดอยู่ประมาณปลายๆเดือนนี่ล่ะ ปลายๆเดือนแล้วก็ น่าจะบ่เกินเดือนหน้านะครับบ่เกินกลางเดือนหน้าก็น่าจะคลอดแล้ว บัดนี้ก็คิดว่าปีนี้ผมคิดว่าผมสิผสมเทียม ทั้งเบิดทุกโตนะครับ ผสมเทียมแล้วก็คิดว่าจะผสมเอาเองเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ เริ่มจะจับสัตว์ เริ่มจะ มองภาพออกแล้วนะครับ มองภาพรวมออกแล้วว่าควรสิผสมช่วงใดช่วงใดนะครับ สำหรับควายแต่ละโต ก็ลองเบิ่งครับ มันก็ประหยัดเฮานำนะครับ ก็คือของแม่ก้อนเงินนี่ก็ค่าผสมมันก็เอา 3,000 นะครับ 3,000 ถือว่า ก็แพงบ่ ผมก็ถือว่าราคาปกตินะครับ เพราะว่าเพิ่นประกันให้สามเทื่อ ถ้าสามเทื่อก็ตีเฉลี่ยไปก็เทื่อละน้ำเชื้อ ที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือช้างอุดร ก็หลอดละ 500 จั่งซี้ ถ้าสามหลอดมันก็ 1,500 แล้วนะครับ ถ้า 1,500 ก็ค่าเดินทางมันอีกนะครับเนาะ ก็ถือว่า ก็บ่ได้แพงแฮงนะครับ บ่ได้แพงแฮง แต่ถ้าซื้อน้ำเชื้อมาผสมเอาเอง มันก็ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนเฮาได้หลายนะครับ เพราะว่ามันได้ 12 หลอดเนาะ ชุดหนึ่งก็ประมาณ 5,000 หลัก 5,000 ก็ได้พ่อพันธุ์ดังๆ พ่อพันธุ์ดีๆ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวจั่งใดถ้าก็ต้องรอผ่านรอบนั่นล่ะนะครับ ประมาณ 20 21 มื้อ ก็ถ้าบ่กลับสัดหรือจั่งใดก็อาจจะมีลุ้นครับ เดี๋ยวจั่งใดผมก็สิอัปเดตให้ เบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับ ก็ฝากติดตาม หรือว่าท่านใดที่มีคำแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ไปนำกันนะครับ แชร์ประสบการณ์กันนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ